วางไว้วันที่ไปติดต่อ บัดนี้เนาะคุณพ่อ บัดนี้เนาะคุณแม่ เบิดเวลาว่าไว้สิไขข้างเจ้าห่างนี้ แล้วพ่อใหญ่นั่งข้างนั้น แม่ใหญ่นั่งข้างนี้ น้องพี่และศรัทธากับผู้มาฟังลำดอกค่ำคืนวันนี้ ก่อนสิหนีเมือบ้านหลานลำสิเอิ้นสั่งเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ เพื่อมื้อหน้ามื้อหลังหาบุญฮอดกอดเกี่ยวได้เที่ยวพ้อดอกพบกัน มื้อนี้นั้นศรัทธาเฮ็ดกองบุญ สาระทุนเหลือหลายดอกกายกองน้องบน จัดว่าคนใจกว้างมีศรัทธากล้าแก่ มีจิตใจเผื่อแผ่จังเฮ็ดบุญขึ้นได้ ไผกะยองว่าซื่นชม ผู้ข้าขอกราบก้มสาธุโมทนา ให้ศรัทธามีสุขทุกข์อย่ามีมาต้อง ให้สมปองคันใจท่านการงานและหน้าที่เด้อพ่อเด้อ ให้เจ้าห่างให้เจ้ามีบริวารข้าใช้อย่ามีได้ดอกทุกข์จน ขอให้สุขล้นล้นปราศจากโพยภัย และเจ้ามีใจเป็นทาน เป็นทาน ดอกก็บุญกันหนุนคำ จ้างหมอลำกะหลายร้อย หมอสอยกะหลายมิ่ง ให้คนฟังได้หนังสิ่ง พอได้ดอกม่วนยิน ณ บัดนี้เวลาใกล้สิสิ้น ผมสิสั่งอำลา ให้ศรัทธาของเฮาดอกอยู่ดียืนมั่น แนวใดนั้นศรัทธาว่าประเสริฐ แนวใดเลิศเลิศล้ำ ให้มาคำว่าซอยสู้ ขอให้มาซอยอยู่สู้สักปัจจักคน ให้มีคนย่อยอกดอกเสียงเสียงเพียงฟ้า มนต์โลกาวัดไผ่ ห้วยไผ่ให้หลีกทางบุญเจ้าได้คันก่อสร้าง อย่าไม้มาง เจ้าห่างนี้อย่าไม้มาง เจ้าห่างนี้เด้อคุณยายเอ้ย โอ้ย น้อ น้อ สาธุเด้อ ก่อนจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไป และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้จงบันดลบันดาลให้ญาติพี่น้องทุกท่านทุกคน ที่มาร่วมทำบุญนำกันมื้อนี้ได้รับแต่ความสุข ความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ สวัสดีครับ เอาละ ส่ำเนี่ยเนาะ